ครับ คราวนี้ก็ผมก็จะมารีวิวโคมตะเกียงของ Coleman ครับ ก็คือตัวนี้เลยครับนี่ เพิ่งได้มาแล้วก็ได้ลองจุดเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ซื้อมา มันเป็นกติกาการแข่งขันการ F ของ Facebook <laughs> ตัวนี้ได้มา 1,300 บาท ก็เป็นราคาที่ถูกเลยแหละ ก็ มันมีแบบว่าเคยไปหาแล้วหาไม่ได้ บางคนก็ได้มาราคา 2,000 อัพไปเลย อันนี้ก็ถือว่า ไปแข่งกับเขามาเริ่มต้นเลยอ่ะ มันจะมีอย่างนี้เลยนะ มันจะมีกล่องมาให้ กันแตก งี้เลย งี้เลยนะครับ กันแตกมาเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ใส่กล่อง เวลาไปแคมป์ไปอะไรเดินทางก็จะปลอดภัย <laughs> ไม่แตก เพราะว่ามันเป็นแก้วครับ แล้วก็เอาออกมา อย่างเงี้ย คู่มือเขาก็จะบอกเลยว่าเวลาเราจุดแล้วเนี่ย ก็อย่าไปแตะตรงนี้ครับ ร้อน ก็ให้แตะตรงนี้ เอา นี่ก็เป็นของ Coleman นะครับ วิธีการจุดตูดอ่ะ มันเป็นของแก๊สซาลาเปาอยู่แล้วครับ ถ้าจะเป็นแก๊สกระป๋องเล็กอ่ะ ก็เอาหัวแปรงมาหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ผมเล่นเมื่อวาน <laughs> เริ่มต้นเอาเป็นแบบเบสิกก่อนนะครับ ก็หมุนเข้าไป ง่ายๆ ทีนี้ มันปิดหมดเลย จุดยังไง ไม่ใช่ถอดออกมานะครับ พัง เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นปรับหยาบ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย ปรับ อันนี้ปิดนะ เนี่ย แล้วก็ปรับหยาบ ส่วนไอ้หมุนๆเนี่ย ปรับละเอียด เนี่ย มันก็จะมีลบมีบวกให้ดูอยู่แล้ว ว่าจะหมุนไปทางไหน งั้นผมก็เอาไปซะอยู่ประมาณกลางๆแล้วกันนะ เวลาจุดเนี่ย ก็เอา ไฟแช็กเนี่ย จุดไฟ เนี่ย จิ้มเข้าไปข้างในนี่เลยเนี่ย แล้วก็บิดเปิดเลย นี่ ทีนี้เราก็ปรับแล้วแต่เลยครับว่าคุณจะเอาเร็วแรงขนาดไหน นี่อันนี้ก็ ผมก็ชอบ ให้มันอยู่ประมาณเนี้ย อุ้ย เนี่ย สวยดีครับ สมมติว่าเราจะปรับหยาบใช่ไหมเนี่ยเราก็หมุนปรับหยาบ มันก็จะแก๊สมันก็ขึ้นแรงครับ แล้วก็ ผมว่าอยู่ประมาณกลางๆก็ได้อะแล้วก็หมุน ละเอียดซิกนี้ อันนี้ก็ ให้น้อยๆก็ได้ แรงๆก็ได้ นี่ สวย ทีนี้อ c เซสซอรี่ของมันอ่ะก็มีเยอะแยะมากเลยที่เขาทำกันอ่ะก็จะมีแบบ ขาต่อขึ้นมาขนาดนี้ ต่อยาวอย่างนี้ ซึ่งมันดีนะ มันดีตรงที่คือไอ้พวกแบบโบนพวกเนี้ยมันใช้แบตไง ถ้าเราแบตหมดไปกลางป่านานๆตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งคือมันเป็นแก๊ส แล้วทีนี้อันเนี้ยมันเป็นแก๊สซาลาเปาใช่ไหม ผมมีท่าเล่นอีกท่าหนึ่ง เดี๋ยวทำให้ดู ปิดก่อน สมมติว่าฉุกเฉินไง แก๊สซาลาเปาหมด แล้วเรามีแก๊สนี่ แต่บังเอิญคุณต้องมีหัวต่อนะ บังเอิญผมมีหัวต่อหัวต่อคืออะไรหัวต่อก็คือแปลงจากไอเนี้ย มาเป็นหัวซาลาเปาเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะ เริ่มยุ่งยากแล้วเด็ เนี่ย อันนี้คือถังของเขาเลยนะจุกต่อถังก็จะมีแค่นี้ อันเนี้ยคือจุกที่จะมีรูแก๊สเล็กๆอยู่อันหนึ่งแค่นี้ น้อยๆอ่ะเพื่อที่จะต่อบัวตัวนี้ เพื่อที่จะต่อกับบัวทีนี้ ไอ้จุดถังแก๊สเนี่ย ผมก็จะมี ตัวต่อตัวนี้ นี่ ซึ่งหัวเนี่ย มันคือไซส์เดียวกับ ซาเปา มันจะเป็นสเปคเดียวกันผมก็ปิดเข้าไปเนี่ย มีคนทำขายฮะไอหัวเนี้ยผมซื้อมารวมส่งมันประมาณ200มั้งขายมา150 160ผมจำราคาไม่ได้นะ ออกมา เนี่ย แค่นี้เองทีนี้คุณก็ปรับเหมือนเดิมปรับหยาบปรับละเอียด เปิดแก้ก่อนเดี๋ยวหาผมพาเล่น เนี่ย <laughs> คุณจะปรับแรงแรงก็แรง ช้าช้า คือมันเป็นเนื้อแก๊สเดียวกันนะครับ สมมติว่าไอเนี้ยหมดมันก็จะมี อุปกรณ์ที่ถ่ายจากไอถังเนี้ยมาหาไอถังเนี้ย มันก็มีขายหรือเนี่ยเดี๋ยวหรือคุณเอาไปใช้เลยเนี่ยคุณดูเนี่ยคุณก็ปรับไปเนี่ย สว่างสว่างนะ นี่ อย่างเงี้ย มันก็จะมีเสาต่อจากไอตัวเนี้ย เนี่ยไอคอเนี้ย ให้มันยาวๆแล้วก็อันนี้เอาไว้สูงๆให้มันสว่างทั่วๆก็ได้ก็คือตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาตอนนั้นน่ะผมจะเอามาใช้กับมันจะมีแก๊สแบบนี้นี่เดี๋ยวเอาไว้ดู เตา นี่ผมจะเอามาทำแบบนี้ แบบเนี้ยเป็นเตาอย่างนี้ไง อันเนี้ยมันก็ต่อกับซาลาเปา ทีนี้ว่าไอเนี้ยเมื่อก่อนนะมันหาซื้อยากมาก ร้านแบบขายเฉพาะจริงๆอ่ะถึงจะมีอ่ะ แต่เดี๋ยวเนี้ยไอเนี้ยขายที่บิ๊กซี บิ๊กซีมีขาย มันก็เลยสะดวก มันก็ง่ายขึ้นไง คือเมื่อก่อนอ่ะผมตั้งใจจะเอามาต่อเนี่ย ต่อจากไอเนี้ยไอถังเนี้ย ออกมาเนี่ย <laughs> เพราะว่าผมมีนี่อยู่แล้วไง ไอเนี้ยมันเบาไง มันพกง่าย แต่ว่าณปัจจุบันผมก็เอาไป มันทั้งถังเลยก็ไม่ได้คิดอะไร ไอตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย เป็นไงครับ นี่ก็คือการ รีวิว โคมหรือตะเกียง รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ได้รู้รุ่นหรอก อันเนี้ยแหละ ตัวนี้แหละ โอเค ความสวยงามเหรอ ตอนคืน อินเสิร์ต โอเคครับ จบการรีวิว